ฝังที่ตินมันมือขุยเลยหมอเนี่ย
อ่า เอ๊ะขุยเขาใช่ปากเป๋าแต่ก็เรียกมือหมออ๋อมันใช่มือด้วยอะหมอ เออ ใช่มือปิดเปิดรูขุยอะหมอ
ถ้ามือตีไม่ได้ใช้ข้างล่างตีก็ได้นะทอน
<laughs> แม่คิดดูเหอะ ขนาดคนตีละนาดเอกเนี่ย ต้องเอาหมอนมาลองตูดอะ แต่งั้นไม่ถึง
ไม่เขาร้องให้เกิดความนิ่ม
เอ๊ะ
เออ
เอามันสูงด้วยนะ
ไม่เขาหน้าเดี๋ยวจะสั่งเก้าอี้ใหม่ เต็งอะไรเต็ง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 เต็ง เขาเรียกว่าเพลงจีนดอกไม้
ก
ชุดเด็กอะชุดเด็กอะ
็ เป็นลูกเล็กใช่ไหม เล็กเล็กอันหนึ่ง
เขาเรียกว่าไม้แข็งไม้แข็ง
เนาะ ไม่แข็งอันหนึ่งไม่นวมอันหนึ่งแก
ไม้แข็ง ไม้นวมอันหนึ่งระนาดเอก ส่วนระนาดทุ้มเขาเรียกตีด้วยไม้นวม
อ่า
ผมพูดผิดขออภัยนะเนี่ย
บอกไม้หนุ่มก็ไม่ใช่นะหมอเขาเรียกไม้นวมหมอ
ถ้า เนี่ยถอนเนอร์ถ้าฝึกไปเรื่อยๆไม่ทิ้งนะ
แม่ อยากจะมีลูกมีหลานหลายๆคนจังเลยเนี่ย
โบย จะพาไปฝากเขาไหม
เออจะไปฝากกับมันนั่นแหละ